สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคณิตศาสตร์บายครูรัตดา วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเรียงลำดับจำนวน ก่อนอื่น เราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถบอกค่าประจำหลักของแต่ละจำนวนได้ ข้อสอง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้ ข้อสาม นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนได้ค่ะ สำหรับการเรียงลำดับจำนวน เราสามารถเรียงลำดับจำนวนหลายๆจำนวน โดยการเปรียบเทียบจำนวนทุกจำนวน แล้วนำจำนวนที่เราเปรียบเทียบมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ดังตัวอย่างนะคะ หรือ เมื่อเราเปรียบเทียบจำนวนแล้ว นำจำนวนเหล่านั้นมาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ดังตัวอย่างค่ะ สำหรับหลักการเปรียบเทียบจำนวน เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบจำนวนโดยเปรียบเทียบจำนวนหลักอยู่สองวิธีการคือ หนึ่ง ถ้าจำนวนที่ต้องการเปรียบเทียบมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่า และจำนวนที่มีหลักน้อยกว่าจะมีค่าน้อยกว่า เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สำหรับตัวอย่าง ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้จากน้อยไปหามาก โดยจำนวนที่ครูกำหนดให้มีอยู่สี่จำนวนดังนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย หนึ่งแสน และ แปดร้อยสามสิบ จะเห็นว่าจำนวนที่ครูกำหนดให้มีอยู่สี่จำนวน วิธีการแรก ให้นักเรียนนำจำนวนแต่ละจำนวนไปกระจายในตารางแสดงค่าประจำหลักดังนี้ เมื่อนักเรียนกระจายค่าประจำหลักของจำนวนทั้งสี่จำนวนเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนแต่ละจำนวนดังนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จะเห็นว่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อยู่ในหลักหมื่น สามพันห้าร้อย อยู่ในหลักพัน หนึ่งแสน อยู่ในหลักแสน และ แปดร้อยสามสิบ อยู่ในหลักร้อยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิจารณาค่าประจำหลักของจำนวน แล้วนำมาเรียงลำดับจำนวนตามเกณฑ์การพิจารณาคือ จำนวนใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมีค่ามากกว่า และ จำนวนที่มีหลักน้อยกว่า จะมีค่าน้อยกว่า ดังนั้นเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก โดยนำจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดขึ้นก่อน คือ แปดร้อยสามสิบ จำนวนที่มากกว่า แปดร้อยสามสิบ คือ สามพันห้าร้อย จำนวนที่มากกว่า สามพันห้าร้อย คือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และจำนวนที่มากที่สุดคือ หนึ่งแสน เราก็จะสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้ดังนี้นะคะ แปดร้อยสามสิบ สามพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และ หนึ่งแสนค่ะ นักเรียนทำกันทันไหมเอ่ย เราไปดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งกันดีกว่านะคะ สำหรับตัวอย่างข้อนี้ ครูมีเครื่องประดับอยู่สี่ชนิดคือ กำไล สร้อยคอ แหวน และนาฬิกา โดยเครื่องประดับแต่ละชนิดจะมีราคาติดดังนี้ กำไล ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท สร้อยคอ ราคา หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แหวน ราคา หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท และนาฬิกา ราคา เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท โดยครูต้องการพิจารณาเครื่องประดับทั้งสี่ชนิดว่าชิ้นไหนราคาแพงที่สุด โดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย นักเรียนช่วยกันพิจารณานะคะ หลักการข้อแรก ให้นักเรียนนำจำนวนทั้งสี่จำนวน กระจายลงในตารางแสดงค่าประจำหลัก ดังนี้ เมื่อนักเรียนกระจายค่าประจำหลักของจำนวนแต่ละจำนวนเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนพิจารณาค่าประจำหลักของจำนวนแต่ละจำนวนคือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ อยู่ในหลักหมื่น จำนวน หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ อยู่ในหลักล้าน จำนวน หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อยู่ในหลักแสน จำนวน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ อยู่ในหลัก พัน เมื่อนักเรียนพิจารณาค่าประจำหลักของแต่ละจำนวนแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนหลักของแต่ละจำนวนไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยตามเกณฑ์การพิจารณาก็คือจำนวนใดที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่า และจำนวนใดที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ จากเกณฑ์การพิจารณาดังกล่าว เราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ โดยนำจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าขึ้นก่อนคือ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ จำนวนต่อไปคือ หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จำนวนต่อไปคือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ และจำนวนสุดท้ายคือ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ดังนี้นะคะ จากการเรียงลำดับข้างต้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า เครื่องประดับทั้งสี่ชนิดเรียงจากราคาที่แพงที่สุดไปหาราคาที่ถูกที่สุดได้ดังนี้คือ สร้อยคอ แหวน กำไล และนาฬิกาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการเรียงลำดับจำนวนวิธีการแรก คือการเรียงลำดับจำนวนจากการพิจารณาจำนวนหลักของจำนวนที่กำหนดให้ นักเรียนพอจะทำกันได้ไหมเอ่ย เราไปดูวิธีการที่สองกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการเปรียบเทียบจำนวนโดยการเปรียบเทียบจำนวนหลักวิธีที่สอง ถ้าจำนวนที่ต้องการเปรียบเทียบมีจำนวนหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักทางซ้ายมือสุด ถ้ายังเท่ากัน ให้เปรียบเทียบหลักที่อยู่ถัดไปทางขวามือทีละหลักนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สำหรับตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ช่วงนี้ครูต้องการซื้อจักรยานคันใหม่ ครูจึงไปสำรวจราคาจักรยาน โดยครูสำรวจมาทั้งหมดสามร้าน โดยร้าน A ราคา หกพันห้าร้อย บาท ร้าน B ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท และร้าน C ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ครูต้องการทราบว่าจักรยานร้านไหนราคาถูกที่สุด นักเรียนช่วยคุณครูพิจารณาด้วยนะคะ จากจำนวนราคาของจักรยานทั้งสามร้าน ครูนำจำนวนราคาของจักรยานทั้งสามร้านมาพิจารณาจำนวนหลักของแต่ละจำนวน สรุปได้ว่าจำนวนทั้งสามจำนวนมีจำนวนหลักเท่ากันเลยทั้งสามจำนวนคือ สี่หลัก ดังนั้นเราจึงเข้าเกณฑ์การพิจารณาข้อสองคือ ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน ให้พิจารณาจำนวนที่อยู่ถัดไปด้านซ้ายมือสุด คือหลักพัน ได้ดังนี้ หกพันห้าร้อย มีหกอยู่ในหลักพัน มีค่า หกพัน ห้าพันเก้าร้อย มีห้าอยู่ในหลักพัน มีค่า ห้าพัน และ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มีเจ็ดอยู่ในหลักพัน มีค่า เจ็ดพัน นะคะ เมื่อนักเรียนพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักพันของแต่ละจำนวนเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนสังเกตดูว่าค่าของเลขโดดของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด จะเห็นได้ว่าค่าของเลขโดดที่มีจำนวนน้อยที่สุดคือ ห้าพันเก้าร้อย ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงนำจำนวน ห้าพันเก้าร้อย มาเรียงไว้ข้างหน้าที่สุดเลยค่ะ ต่อไปจะเหลืออยู่สองจำนวนคือ หกพันห้าร้อย และ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ให้นักเรียนพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักพันของจำนวนทั้งสองจำนวน ว่าจำนวนใดมีค่าของเลขโดดน้อยที่สุดนะคะ จะเห็นว่าค่าของเลขโดดที่น้อยที่สุดคือ หกพัน ดังนั้นจำนวนต่อไปที่มีค่าน้อยที่สุดคือ หกพันห้าร้อย ค่ะ และจำนวนสุดท้ายคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จะเห็นว่า เจ็ด อยู่ในหลักพันซึ่งมีค่า เจ็ดพัน มีค่ามากที่สุด ดังนั้นเราจึงนำจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปใส่ช่องว่างที่เหลือดังนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าราคาของรถจักรยานโดยเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้ดังนี้ค่ะ คือร้าน B ร้าน A และร้าน C นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย เราไปดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งกันเลยนะคะ โดยตัวอย่างข้อนี้ครูมีบ้านพร้อมที่ดินอยู่สี่หลัง โดยมีราคาดังนี้นะคะ หลังที่หนึ่ง ราคา เจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันบาท หลังที่สอง ราคา เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันบาท ราคาหลังที่สาม ราคา หกล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบบาท และหลังที่สี่ ราคา หกล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ โดยครูต้องการเรียงลำดับบ้านพร้อมที่ดินว่าหลังไหนราคาแพงที่สุด นักเรียนช่วยคุณครูเรียงด้วยนะคะ ในข้อนี้ครูจะให้นักเรียนพิจารณาโดยนำราคาบ้านพร้อมที่ดินทั้งสี่หลังไปกระจายลงในตารางแสดงค่าประจำหลักดังนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนกระจายค่าประจำหลักของจำนวนทั้งสี่จำนวนแล้ว ให้นักเรียนพิจารณาจำนวนหลักของจำนวนทั้งสี่จำนวนว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ จะเห็นว่าจำนวนหลักของทั้งสี่จำนวนจะมีจำนวนหลักเท่ากันเลยคือจำนวนเจ็ดหลักใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงเข้าสู่เกณฑ์การพิจารณาข้อที่สองคือ เมื่อจำนวนหลักเท่ากัน ให้พิจารณาหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือสุดเลยค่ะ จะได้ว่าจำนวน เจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน จะมีเจ็ดอยู่ในหลักล้าน ซึ่งมีค่าเจ็ดล้าน จำนวน เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน จะมีเก้าอยู่ในหลักล้าน มีค่าเก้าล้าน จำนวน หกล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ จะมีหกอยู่ในหลักล้าน มีค่าหกล้าน จำนวน หกล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะมีหกอยู่ในหลักล้าน มีค่าหกล้านนะคะ เมื่อนักเรียนพิจารณาค่าประจำหลักในหลักล้านเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าจำนวนที่มีค่าของเลขโดดมากที่สุดคือ เก้าล้าน ดังนั้นจำนวน เก้าล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน จึงเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ดังนี้ค่ะ จำนวนต่อไปที่มีค่ามากที่สุดคือ เจ็ดล้านใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ เจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน ค่ะ จำนวนถัดไปจะเหลืออยู่สองจำนวน จะเห็นว่าจำนวนทั้งสองจำนวนมีค่าของเลขโดดในหลักล้านมีค่าเท่ากันคือหกล้าน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถสรุปได้ว่าจำนวนทั้งสองจำนวนจำนวนไหนมากกว่าหรือน้อยกว่า เราจึงต้องดำเนินการพิจารณาในหลักถัดไปด้านขวามือ คือหลักแสน จะเห็นว่าค่าของเลขโดดในหลักแสนของจำนวนทั้งสองจำนวนมีค่าเท่ากันคือ สามแสน เราจึงไม่สามารถพิจารณาได้ว่าจำนวนทั้งสองจำนวนไหนมากกว่าหรือน้อยกว่า ดังนั้นเราต้องดำเนินการพิจารณาในหลักถัดไปด้านขวามือคือหลักหมื่นนะคะ จะเห็นว่าในหลักหมื่นของเลขโดดทั้งสองจำนวน หกล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ จะมีเลขแปดอยู่ในหลักหมื่นซึ่งมีค่า แปดหมื่น และจำนวน หกล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพั เก้าร้อยเก้าสิบ จะมี เก้า อยู่ในหลักหมื่น ซึ่งมีค่า เก้าหมื่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้ว่าจำนวน เก้าหมื่น มากกว่า แปดหมื่น จึงสรุปได้ว่าจำนวน หกล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีค่ามากกว่าจำนวน หกล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนถัดไปจากจำนวน เจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน คือ หกล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และจำนวนสุดท้ายคือ หกล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ยังไงล่ะคะ ดังนั้นครูจึงสามารถเรียงลำดับของบ้านพร้อมที่ดินจากบ้านที่มีราคาแพงที่สุดไปหาบ้านที่มีราคาถูกที่สุดได้ดังนี้ค่ะ คือบ้านที่มีราคาแพงที่สุดคือบ้านหลังที่สอง รองลงมาคือบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านหลังที่สี่ และบ้านที่ราคาถูกที่สุดคือบ้านหลังที่สาม ดังนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำกันได้ไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไปสรุปเนื้อหาความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับการเรียงลำดับจำนวนหลายๆจำนวน เราทำได้โดยการเปรียบเทียบจำนวนทุกจำนวน แล้วนำจำนวนมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เริ่มต้นจากจำนวนที่น้อยที่สุด แล้วตามด้วยจำนวนที่มากขึ้นตามลำดับ หรือเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เริ่มต้นจากจำนวนที่มากที่สุดก่อน แล้วตามด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดลงตามลำดับค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ แล้วมาส่งคุณครูในคาบถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ